เราปฏิบัติตามกฎของบริษัท เพราะฉะนั้นการเคลมประเภทนี้เราคง ยึดยึดตามคำตัดสินของทางบริษัท ก็เลยดึงตัวเองออกมา ตอนแรกโมโหตามลูกค้าเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนขาย เอ๊ะทำไมต้องเคลมยุ่งยากขนาดนี้ เรื่องมันก็เกิด คู่กรณีก็ไม่มีเขาก็ยืนยันแล้ว เรื่องมันก็เลยวุ่นวายขึ้นโรงพักอยู่ประมาณสามรอบ เกือบหนูได้ไปขึ้นกับเขาแล้ว เพราะว่ามั่นใจในตัวลูกค้า อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่คิดว่าอุ้ยยากที่สุดแล้วแหละ แล้วก็จะบอกกับลูกค้าทุกเคสเลยว่าเวลาเคลมขอให้เคลมตามเงื่อนไข ไม่ใช่ว่าคุณซื้อประกันแล้วคุณจะเคลมได้ทุกกรณี การผ่านมาได้ในครั้งนี้คือหนึ่งแหละมีแม่ทีมสองเราดึงสติออกมา เราไม่เชื่อมั่นในตัวลูกค้าของเรามากเกินไป เพราะบางครั้งคนมันอยากเคลมอะเนาะเขาพยายามหาทุกวิถีทาง คือเราก็ต้องปกป้องในส่วนของอาชีพเราด้วย ก็เลยคิดว่าเคสนี้น่าจะเป็นเคสที่ทำให้ตัวเองต้องมีสติ แล้วก็พยายามให้ความรู้กับตัวแทนรวมถึง ลูกค้าที่เข้ามาในทุกครั้งเสมอไปค่ะพี่